ราคาประมูลยางพาราประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาประมูลยางพาราประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาประมูลยางแผ่นดิบหาดใหญ่ ห้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ราคาประมูลยางแผ่นรมควันชั้นสามหาดใหญ่ ห้าสิบหกบาท เอฟ โอ บี ยางแผ่นรมควันชั้นสาม บี เค เค หกสิบเอ็ดบาทเก้าสิบห้าสตางค์ เอฟ โอ บี ยางแท่ง เอส ที อาร์ ยี่สิบ บี เค เค ห้าสิบห้าบาทเก้าสิบสตางค์ เอฟ โอ บี น้ำยางสด บี เค เค สี่สิบสองบาทสี่สิบห้าสตางค์ ตารางราคาจำแนกประเภทราคายางเชิญชมได้ตามตารางเลยครับ